สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ ที่อำเภอปลวกแดงนะคะ กับโครงการร่มเย็น 2 ค่ะ ซึ่งโครงการนี้เดินทางได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้กับถนนสายหลักเลยค่ะ แล้วก็ภายในโครงการเนี่ยต้องบอกว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ มีทั้งระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ถนนโครงการเนี่ยกว้างขวางค่ะ สามารถสัญจรได้อย่างสะดวกสบายนะคะ มีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็คลับเฮาส์ขนาดใหญ่ รวมทั้งยังมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ภายในโครงการด้วย แล้วก็โดยรอบนี้นะคะ ก็ยังมีทั้งแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ อาทิเช่น ห้าง CK Plaza นะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลปลวกแดง รวมทั้งยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนเทศบาลตำบลปลวกแดงอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่บ้านเลขที่ 779/362 นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะเป็นทาวน์โฮม 1 ชั้นค่ะคุณผู้ชม มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าตัวบ้านเนี่ยจอดรถได้ 1 คันค่ะ พื้นที่อยู่ที่ประมาณ 24 ตารางวานะคะ เดี๋ยวด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องโถงค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เพดานค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางได้เลยนะคะ เป็นโซฟาจัดแบ่งโซนค่ะ เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ วางเป็นโต๊ะรับแขกทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะวางเป็นชั้นวางทีวีได้ เดินลึกเข้ามาในตัวบ้านนะคะ สามารถวางตู้เก็บของต่างๆได้ค่ะ แล้วก็แบ่งโซนนะคะ นี่ด้านในเนี่ยคุณผู้ชมสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำค่ะจะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านนะคะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีการกั้นแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ เดินมาด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เราก็จะมีการ built-in ค่ะ เป็นส่วนครัวไว้ให้เล็กน้อยนะคะ มีซิงค์ล้างจานค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดเตรียมอาหารในโซนนี้ได้ และบริเวณด้านหลังของตัวบ้านหลังนี้นะคะ เรามีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีการปูพื้นแล้วก็ทำหลังคาไว้ให้นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมค่ะสามารถจะทำโซนนี้นะคะ เป็นพื้นที่ทำครัว หรือว่าพื้นที่ซักล้างได้เลยค่ะ พามาชมห้องแรกนะคะ นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางได้เลยค่ะ เป็นเตียงนอนขนาด 3-5 ฟุตนะคะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และอีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีขนาดที่เล็กกว่าห้องด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ ห้องนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำค่ะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้ หรือว่าอาจจะดัดแปลงนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านร่มเย็น 2 เริ่มต้นที่บริเวณหน้า CK Plaza จากนั้นขับตรงไป 1.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาไปทางถนน 3080 ขับตรงต่อไปอีก 1.8 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่อยากเข้ามาชมสถานที่จริง อยากจะได้รูปนะคะ หรือว่าข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และฝากอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุดเลยนะคะ กับ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ